สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญ อัยราพจน์ ของล้นเกล้ารัชกาลที่หกนะครับ ครับด้านซ้ายจะเขียนว่ามหาวชิราวุธนะครับด้านขวาเขียนว่าสยามมิน นะครับเหรียญนี้นะครับ ก็จะสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ห้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ นะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับ สร้างในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครับ ครับก็ได้ต้นแบบจากเหรียญของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเหรียญหนวดครับช้างสามเศียรนั่นเองครับ